สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับผมของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกันเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็จะเป็นนาโคกนะครับ ต้นไม้ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ประมาณสัก สามสิบ กว่าต้นได้นะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับนานี้เจ้านี้นะครับผม ตอนนี้ก็เทไปแล้วหนึ่งอุ้มนะครับ ก็เหลือในรถอีกหนึ่งอุ้ม คิดว่าน่าจะประมาณสักสี่อุ้มน่าจะได้นะครับผม ข้าวก็จะล้มบ้างบางงานนะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าห่วงเขาเพิ่นงามครับผม เป็นข้าวนาโคกที่ ข้าวสวยข้าวงามมากนะครับผม บ่ได้งามแต่เขาครับพี่น้องเมืองเด้อต้นใหม่เพิ่นแต่ละต้นครับนี่อู้ยสูงใหญ่มากเลยนะครับสำหรับต้นนี้ครับผม ใหญ่แห้งงามแห้ง ซื้อปันใหม่บรรทัดเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คิดว่ารถน่าจะขึ้นมาเทนะครับสำหรับ สองอุ้มนี้ก็จะได้ไปขายที่ตลาดนะครับผม เมืองพี่น้องหน้าเพิ่น ต้นใหม่หลายขากหลายเนี่ยมีแต่ต้นงามๆครับ เดี๋ยวบาบากสิได้ถ่ายบรรยากาศการเกี่ยวเขายังสินะครับพี่น้องให้พี่น้องในเมืองไว้นำกันครับผม ขายเขาแน่ไปลงเขาแน่ครับปนเปกันไปนะครับผม มาครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของนาเพิ่นนะครับ นาโรดของเรานะครับ
มันล่ม
เขามันหล่มปูกันแท้เพิ่นก็ ไอแหวกออกแหวกออกครับอย่าให้มันเหียขำกันแท้ครับผม
รถเกี่ยวสี่ร้อยห้าสิบค่ารถเกี่ยว
<laughs>
เกี่ยวถือๆเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน
ตอนแรกก็บ่ล่มได้เนาะนาโรดเนาะ บ่ค่อยล่มได้เนาะ มันเพิ่งล่มวางอันนี้นี่บ่
บ่ล่ม ฝนตกแหละ
อืมเมืองต้นใหม่เพิ่นหลายแห้งครับพี่น้อง มีหอดแต่ล่ามครับ พูนครับต้นใหญ่ๆต้นพุ่นเด้อครับนั่นใหญ่งามตรงดิ่งเลยครับ
สนใจบ่มีคนสนใจบ่
<laughs> บ่หูคือกัน ท่านใดสนใจก็เจ้าของหน้า สิขายให้อยู่ครับผม สนใจต้นไหน โทรศัพท์กิ้งก้างมาได้นะครับผมสำหรับต้นไม้ใหญ่นะครับก็จะเป็นต้นกุงนะครับผม ภาษาอีสานว่าต้นกุงครับพี่น้องนี่แต่ละต้นเพิ่นมีแต่บัก โอบบมิดครับ ใหญ่มากนะครับผม อันนี้แค่น้องมันครับพุ่น ต้นพุ่นเด้อพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ อยากได้ทักมานะครับเจ้าของนาบอกว่านะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผม
พยุงก็มีพยุง
พยุง
ไม่ล้อม พยุงอยู่หน้าน้องกิน
อืม
เพื่อนไม่ล้อม
ถ้าต้นไม่สวยก็เขาก็ไม่ซื้อนะครับผม ถ้าต้นขยิงเขาชอบอยู่นะครับ ต้นนางกวัก
พยุงพยุง
ครับพี่น้องตอนนี้ก็รถขึ้นมาเท่ครับผม พาพี่น้องเมืองบรรยากาศจังสี่ละครับผมนาโหลดไปขายน้ำบอเลยเข้าไปผู้เดียว ฮะ เออ แต่ก็สิฮอนแน่แค่นั้นแหละ
เอาอีกบ่อุ่มหนึ่ง
มาครับ ยังไม่ได้ยินเสียงร้องเลยนะครับสำหรับอุ้มนี้นะครับผมเกี่ยวไปจน สี่ห้าหน้าแล้วนะครับผมสี่ห้างานแล้ว มาลุ้นกันนะครับแถวนี้จะร้องหรือเปล่า บรรยากาศ บรรยากาศนาโคก เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ของเรานะครับสำหรับนานี้นะครับผม เดี๋ยวเทอุ้มนี้เสร็จก็จะได้ไปขายเลยนะครับผม กลุ่มที่สองครับสำหรับนาผืนนี้นะครับผม เม็ดข้าวก็สวยงามมากครับ ไม่ค่อยมีสิ่ง ปนเปื้อนเท่าไหร่นะครับผม มีแต่เม็ดข้าวอ้อยต้อยเลยครับ อุ้มที่สามแล้วนะครับสำหรับนานี้เมื่อกี้ก็ไปขายข้าวมาแล้วนะครับผมก็ ราคา สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับผม วันนี้ข้าวขึ้นนะครับขึ้นมาประมาณ ห้าสิบสตางค์เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับนานี้นะครับผม สีแล้วแล้วครับพี่น้องเทไปหนึ่งอุ้มแล้วก็จะเหลือประมาณ
ว่ามันแต่
สองงานนะครับผม
ทำพอดีเนาะ ก็เกินสอง
นี่สองงานบ่าวาก็จะปิดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าอัปเดตราคาไปแล้วนะครับผม ดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับผม